ว้าวปิกนิกเรศม,มากเลยสาวๆ uh huh. ได้เวลาเซลฟี่ uh huh. uh huh. โอ้ยไม่เกิอดอะไรขึ้นฮ้ uh huh. ยจูหญิงนิทราแค่งีบหลับไปแต่หุ่นยนต์สโนวไว้ดูแปลกแปไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติเธอเปลี่ยนไป <c oughs> โอ้ไม่คุ่นยนตสโนวไว้เพี้ยนไปแล้ววิวว่งสโนวไว้มันอยู่ข้างหลังเธอ, <c oughs> อเธอทำได้เกือบหนีพ้นแล้ว เจ้าหญิงนิทราสโนไวท์กำลังมีปัญหาเธอต้องช่วยเขานะออไอเดียเจ๋งเจ้าหญิงนิทราเบี่ยงเบนความสนใจเร็ววิง่งสโนไวท์ตอนนี้เลยมันไม่สนใจเธอแล้ว ตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทราโอ้ไม่เอาอีกแล้วหรอเนี่ย ah. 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 ดูเหมือน ah. Ah. หุ่นยนต์สโนว์ไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ <c oughs> มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลล์าบิส ว้าวนี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยออยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มากบิสอ่าแนนก็ดูสนุกอะนะ,ะแต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่นอ,อย่างน้อยพวกเธอคนนี้ก็สนุกอะนะ <c oughs> เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่า <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> บิส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้วนี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ ไม่นะเธอโอเคไหมเบลดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ <c oughs> เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่มา <c oughs> บีสพื่น่าสงสาร <c oughs> เขาดูกลัวมากเลย <c oughs> มาเถอะบีสฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีสเธอเชื่อใจเบลได้นะวเยี่ยมไปเลยว่าไงบีสเธอชอบมาเขารักเลยสวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมกแดงว้าวของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อยเร็วอลิสเปิดดูเลย <c oughs> ได้เวลากแกล้งคนแล้วเย้ย <c oughs> อลิสมีคนกำลังมา <c oughs> ว้าวเป็นแอปเปิลที่ดูนะ่าอร่อยมากๆสโนไวท์ <c oughs> แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิน้น <c oughs> เธอต้องตกหลงพรางนนแน่แน่ ไม่ <Okay. S 1> แข็งใจไว้ mm. ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆน่า Snow ไว้กลัวสุดๆไปเลย <c oughs> เร็ว <c oughs> มีคนกำลังมาอีกแล้ว <c oughs> เจ้าชายนี่เองว้าวคุกกี้ <c oughs> ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เาใช้ผู้น่าสงสารเขาเกือบกินนมงมุมเข้าไปแล้วดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆกินขนมเพิ่มพลังเธอวิ่งเร็วเลยดูสิโอ้นั่นแมงมุมของจริงมีคนกำลังอินเลอ ไม่ใช่แมงมุมของเธออลิซหมากฝรั่งน่าร่อยว้าวเจ้าชายาเธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ <c oughs> พร้อมนะลูกป่องลูกใหญ่กำลังมาตั้งสมาธิหน่อยเธอเกือบทำได้แล้วเก่งมากซินเดอเรลล่า เที่ยวทีเดียวสี่ลูกเลยเหรอนั่นมันโกงนะ <c oughs> เจ้าชาย <c oughs> หยุดไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ <c oughs> โอ้ไม่เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว <c oughs> <c oughs> เราต้องทำอะไร oh. สักอย่างซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมักฝรั่งนะเจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตรายใจเย็นนะเจ้าชายอย่าขยับนะอ๋อ uh. oh oh. เบาะลูกโปงหมักฝรั่งโอ้โอไม่เจ้าพึ่งน้อยอย่านะสวัสดีราพันเซลว้าวผมของเธอดูดีจัง <c oughs> สวยมากนั่นอะไรนะ่ะนั่นสิค <c oughs> งไม่มีอะไรหรอกมั้งราพันเซลฉันคิดว่านั่นมัน <c oughs> คือเหานะ อฉลาดมากราบพันเซลตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้วแก้ปัญหาเรียบร้อยโอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเห่าจริงๆด้วยเธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่าเธอต้องจัดการกับมันนะดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแยกกรมาเดิมอีกว่าแต่ว่ามันมาจากไหนกันนะเยี่ยมเลยรับพันเซลน้ำและสะบู่จะทำให้หาวหายไปข่าวดีก็คือตอนนี้เธอวีผมได้อีกครั้งแล้ว,วเหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะอะแปรงของเธอล่ะเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะฮแปลกมากรอยเท้ามีบางคนเอาแปรงของเธอไปฮตามรอยเท้านั้นไปรอยนี้พาเราไปที่ห้องนอนของบีสมีอะไรหรอระพันเซลอี่บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอม่ใช้แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะใช่เลยรับพันเซลถูแรงๆเอาให้ดีสะอาดสุดๆเจ้าหญิงเงือกน้อย<ไ>วันนี้มันชชางร้อนมากๆโอ้ดูนั่นเครื่องกดน้ำ<ไ>ดื่มอัตโนมัติ<ไ>เธอโชคดีมากคอรล เร็วๆสิคอรเรลหิวน้ำมากเลยนะนโอ้ไม่เครื่องกินเหรียญไปแล้วนั้นมันไม่ได้ผลคอรอ์รไม่คอร์ลอย่าทำอย่างนั้น,นเดี๋ยวมือเข้าไปติดนะเออเออว้าวเธอ,โอ,โ,อ,โ,อ,โ,อโอเคไหมคอร์ลแน่นล่ะต<น>ู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกันเอ,อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอะคอร์เรลเธอต้องไปหาเหรียญ<ห>วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆใช่ไหมซินเดอเรลล<ห>่าไอเดียเจ๋ง<ห>การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าวเธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะอีกขวดซินเดอเรลล่าเธอมีเรียญเยอะมากเย,ย้เร็วไปที่ตู้กดน้ำเลยอ้อไม่ไม่มีน้ำเหลือเลยได้ไงอะ่ะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำก็เลี้ยงตู้นะซินเดอเรล่าตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลยเธอหิวน้ำสุดๆนี่ขวดสุดท้าย uh huh. เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลัง uh huh. ใช่ไหมซินเดอเรลล่าว้าวขอบคุณนะซินเดอเรลล่าได้เวลากินอาหารกลางวัน <c oughs> คอรัล <c oughs> เธอหิวไหมรอพนักงานเสิร์ฟม,มาพาเธอไปที่โต๊ะนะโอ้เฮ้ยเจ้าตัวเล็ก น่ารักจังชื่ออะไรดีนะโอ้เขาบอกว่ากลุบกลุ๊บเอ๊ะพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้วแล้วเจอกันนะกลุ๊บกลุบเมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะโออไม่เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุ๊บกลุ๊บทางสะดวกแล้วคอร์ร ไปช่วยกลุ๊กๆกันเร็วเร็วเร็วเรียบหน่อยนี่มันหนักเกินไปเร็วโรบินกลับมาแล้วดูสิรถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้น่าเสียดายนะถ้าต้งโยนคับเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลยไปจากที่นี่กันฉนลาดมากคอร์รลรถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนีไม่นะโรบินขวางทางเอาไว้เ <c oughs> ท้าไวมาก <c oughs> เร็ว <c oughs> เข้าตามมาติดติดแล้ว <c oughs> ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ <c oughs> ระวังคอร์ลโอ้ไม่กลุ๊บกลุ๊บ <c oughs> ราชนินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผล,ลไม้ เดี๋ยวอุ๊บสช้าเกินไปอดทนไว้นะกรุ๊ปกรุ๊ปเกือบได้แล้วและนี่คือเมนูพิเศษวันนี้อืมกรุ๊ปกรุ๊ปแสนอร่อยแต่ไม่ใช่กรุ๊ปกรปร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรราแต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะนี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมเ uh huh. ปลาสำหรับออโรราเดี๋ยวก่อนโรบินออโรราเปลี่ยนใจแล้ว uh huh. ไม่เดี๋ยวก่อนจริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่าเชฟออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นเตื่นเจ้าหญิงนิทราอืมดูน่าอร่อยจังเธอมีรสนิยมจังออโรราโอ้ไม่ซุปร้อนจนลวกปากเลยพนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ <c oughs> คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะเจ <c oughs> ๋งไปเลย Uh huh. ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า uh huh. แย่แล้วซุปยังร้อนเกินไปราชินีหิมะขอเย็นกว่านี้อีกเยี่ยมไปเลยฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไปใช่ไหมออโรราเธอชอบเลยซุปไอศครีม